สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดีกันกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆนะครับ สุขภาพร่างกายดีๆเกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือนนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือรับชมเพื่อ ความมงคลเท่านั้นนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคล ไม่ใช่เลขสูตร ไม่มีสูตรให้นะครับ ไม่มีสูตรแจกและไม่มีการทำสูตรให้ดู นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ช่องเราไม่สนับสนุนการพนัน ห้ามเล่นการพนันโดยเด็ดขาด และไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ตัวเลขทั้งหมดในเมื่อเป็นเลขมงคลการวิเคราะห์ก็เป็นความเห็นส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณ นะครับ ในการรับชมรับฟังด้วย เนาะ นะครับ <coughs> คลิปนี้นะครับปังปุริเย่นะครับ ใครเฮงเฮงใครปังปังเลขมงคลนะครับ เรามาเขียนผลกันก่อนนะครับอืม สี่โมงนี่เจ็ด สอง นะในใจคิดไว้เลยละเจ็ดสองสองสามเนี่ยแต่ว่า มันไม่ชอบอ่ะไม่ชอบเลขสามนะครับ ส่วนตัวเลยอ่ะ นะครับก็มาเฉยขนาดแค่คิดนะครับ ห้าโมงก็ออกเก้าเก้าสาม แปดเจ็ด นะครับ แล้วก็ เจ็ดหนึ่งเจ็ดรอบหกโมงนะครับ แปดห้า นะครับ รอบสุดท้ายนะครับผม ห้าสี่ห้านะครับ ก็เก้าหกนะครับ ใครดัก ใครดักได้บ้าง นะครับ สามตัวสองรอบเลยนะครับ ใครดักได้บ้างยอมรับมาเลยนะครับ <coughs> เรามาดูกันนะครับ ดูก่อนพื้นๆนะครับเพราะผมผมบอกไปเนี่ยถ้าใครฟังนะครับตั้งใจฟังนะครับ มันก็เป็นในที่ผมพูดเลยวันนี้เยอะมากนะครับวันนี้ก็ ถ้าฟังไปเนี่ยมันเข้า มันมาตามที่ผมได้บอกนะครับมันมาตามที่ผมวิเคราะห์ แนวทางนะครับเส้นทางการเดินของตัวเลขนะครับเป็นที่ผมบอกไว้เหมือนเมื่อวานนะครับเดี๋ยวมาดูแบบผลตรงๆก่อนนะครับรอบสี่โมงครับเจ็ด สอง สาม เจ็ด หนึ่ง นี่ เจ็ด หนึ่งไม่เอาให้อีกนะครับ ฉะนั้นนะครับสี่ตัวที่จะมาภายในสามเวลาห้าโมงหกโมงแล้วก็หนึ่งทุ่มก็คือ สอง สาม เจ็ดและหนึ่ง นะครับ ซึ่งนะครับสำหรับ สมาชิกกับทางช่องเรานะครับที่ สนับสนุนสมัครเป็นสมาชิกนะครับมันจะขึ้นเครื่องหมายเนาะมันจะเป็นแบบรายเดือนนะครับผมก็ได้พิมพ์ให้นะครับ ดูตรงชุมชน ผมบอกว่าเจ็ดกับสอง นะครับตัวรองก็คือเลขหนึ่งนะครับจะเด่นภายในสามเวลานี้ดูเอาครับ มาหมดเลยครับผม นะครับ มาดูรอบห้าโมงครับเก้าเก้าสามแปดเจ็ด เป็นไงบ้างนะครับ เป็นไงบ้าง นะครับ เจ็ดมาเหมือนที่ผมบอกไหมครับ นะครับและ นี่ครับ เบิ้ลหน้าไหมครับ รอบแรกนะ ผมบอกสามเวลาคือห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่ม ไม่เบิ้ลหน้าก็หามแต่คาดว่าน่าจะมาหามมากกว่านะครับ ฮะทีนี้มาดูหกโมงครับ หกโมง เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดห้า เจ็ดนี่ หนึ่ง เสียดายหนึ่งเจ็ดมันออกซ้ำนะครับก็เสียดายอยู่นี่เห็นไหมแต่มันก็เข้านี่ครับถ้ามาหามเห็นไหมถ้ามาหามนี่เรียบร้อยเลย เข้า นะครับ หามครับเป็นไงครับรอบที่สอง อืม เป็นไงบ้าง นะครับ มาดูรอบสุดท้ายอืมอย่าเพิ่งถอนหายใจนะครับรอบสุดท้ายครับหนึ่งทุ่ม ห้าสี่ห้าเก้าหก อ่าแถมให้ นี่ เป็นไงบ้าง คู่หามอีกแล้วครับ สามรอบตามเวลามาเหมือนที่ผมบอกเป๊ะนะครับ เจ็ดกับหนึ่งตามที่ผมบอก นะครับ มาครบเลยครับเจ็ดหนึ่งอีกแล้ว นะครับนี่เลยคือการดัก สรุปนะครับตัวเด่นเจ็ดตัวเดียวมาครับวันนี้ มาสามรอบ หนึ่งมาสองรอบสี่ห้าหนึ่งคู่มาสองคู่นะครับสามตัวอยู่ในกรอบครับ เบิ้ลหน้ากับหามพรุ่งนี้อีกครับ พรุ่งนี้ก็เบิ้ลหน้าหามอีกครับภายในตัวนี้ เนี่ยห้าโมงหกโมงแล้วก็หนึ่งทุ่มมันเป็นกำลังเลขนี่คือเลขมงคลนะครับย้ำเสมอนะ เลขมงคลนะครับ นำตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลเท่านั้น สองร้อยห้าสิบห้า อืม <coughs> เรามาดูตัวเด่น เก้าครับ ห้า สี่ สอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่อีก และใครจำได้นะครับของเมื่อวานไอ้ของวันนี้ที่ผมบอกห้าสี่ผมให้ซ้ำอีกวันมาเฉยนะครับเหมือนวัน วันไหนอ่ะ วันก่อนเนาะนะครับที่ผมบอกห้าสี่นะครับ ผมว่ามันจะมามันก็มาจริงๆนะครับถ้าให้ช้านี่ เข้าดีมากนะครับมาดีมากถ้าถ้า ถ้าทำช้านี่นะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สองห้า สองหนึ่ง สองสามอีกสิถึงแม้ไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบก็มา <laughs> นะครับ เดี๋ยวมันจะตับแตกอีกเดี๋ยวมันจะ ย้อนอีก อย่าลืมนะครับ หามพรุ่งนี้หามกับเบิ้ลหน้า วันนี้มาครบเลยครับสามเวลา นะครับ <coughs> หนึ่งสองห้า หนึ่งสองสาม หนึ่งห้าเก้า หนึ่งสองเก้า หนึ่งสามเก้า นะครับ อืม ตัวเดียวเหมือนเดิมครับเลขเก้า เหมือนเดิมนะครับ ห้าโมง หกโมง และก็หนึ่งทุ่ม นะครับ น่าจะมาหามหรือว่าเบิ้ลหน้าอีกนะครับ นะครับ เบิ้ล เบิ้ลอย่างเงี้ย สิบหน่วยบนเนี่ย สิบหน่วยชุดสามตัวนี้ มายากครับ ส่วนใหญ่จะมาสองตัวเลยนะครับ ถ้าจะมาพวกเนี้ย เนี่ย ก็จะมานี่แทนนะครับ ถ้าชอบเบิ้ลบนนะครับ น่าจะไปเบิ้ลหน้า นะครับ นี่คือเขาเรียกว่าทิศทางการเดินของตัวเลขนะครับ ซึ่งเป็นเลขมงคลนะครับ เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ จากการที่มารับชมรับฟังฝากเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทางทุกท่าน นะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ